ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ก็จะได้พูดในเรื่อง จงทำศัตรูให้เป็นมิตร แล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขอย่างยั่งยืน เราสังเกตดูว่าเวลาที่เราไม่ชอบใคร หรือโกรธใครหรือได้ยินเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าคนนั้นติฉินนินทาว่าร้ายเรา คนนั้นพูด ดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามถากถางต่างๆนานาต่อตัวเรา หรือคนนั้นพยายามที่จะ จ้องทำลายด้วยการเตะแข้งสกัดขา เพราะกลัวว่าเราจะดีกว่าเขา หรือโดยประการใดก็ตามโดยสรุปแล้วคือว่า เราไม่ชอบคนนั้น คนนั้นเป็นศัตรูเรา เราจงพิจารณาอย่างนี้ว่าคนที่เราไม่ชอบอกชอบใจนี่ ก็เปรียบเหมือนกับว่า เปลวไฟที่มันร้อนๆมาแผดเผาจิตใจของเรา ให้มันหมอดไหม้ ใจมันก็เป็นทุกข์ ยิ่งแต่คิดถึงคนที่ไม่ชอบอกชอบใจเมื่อไหร่มันก็ทุกข์ใจเมื่อนั้น บางทีนะเราก็ไป คิด หวังอยากจะ ทำลาย บางทีก็อยากจะทำเพื่อความสะใจเพื่อต้องการอยากจะเอาชนะศัตรู ก็จึงเป็นเหตุนำมา ให้เกิดความวุ่นวายสับสน เดือดเนื้อร้อนใจกันบางทีก็ติดคุกติดตารางบางครั้งก็ขึ้นโรงขึ้นศาล พอคิดได้ก็เข้าใจว่าตนเองนั้นใจร้อนเกินไป นั่นแสดงว่าการ ที่ตนเองนั้นต้องการจะชนะศัตรู เพื่อความสะใจเป็นการชนะในทางที่ผิด ถ้าคิดกระทำเช่นนี้ก็เรียกว่าเป็นการ จองเวรจองกรรมกันไปอีกหลายภพหลายชาติมันไม่จบไม่สิ้น มันไม่สิ้นสุด ฉะนั้นจงคิดอย่างนี้ว่าคนที่เราไม่ชอบอกชอบใจหรือขนานนามว่าเขาเป็นศัตรูต่อเรา คิดเถิดว่า เขาและเรานั้นก็เคยสร้างวิบากกรรมร่วมกันมานะเกิดมาชาตินี้ ก็จึงได้มาเป็นศัตรูต่อกัน ฉะนั้นก็จงคิดว่าเราไม่อยากจะให้ มีการจองเวรจองกรรมกันต่อไปก็คือต้องตั้งใจที่จะชนะศัตรู ด้วยการทำศัตรูให้เป็นมิตร คิดดีทำดี ก็คือว่า แผ่เมตตาให้ศัตรูที่เราจงเกลียดจงชังให้เขานั้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นะแผ่เมตตาบ่อยๆ แล้วก็จงมองเขา ด้วยความที่น่าสงสาร เขาก็ต้อง มีความแก่ครอบงำมีความเจ็บป่วยครอบงำและก็มีความตาย ครอบงำไปในที่สุดเขา และก็เรานั้นก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน นะเมื่อเกิดมาแล้วมันก็ต้องแก่ เมื่อแก่แล้วบางทีก็มีความเจ็บครอบงำบางคนก็ป่วยมากป่วยน้อยหรือบางที ทำความดีมามากก็ไม่ป่วยแต่สุดท้ายก็ไม่รอดพ้นจากความตายไปได้ ฉะนั้นพิจารณาอย่างนี้นะว่าเขานั้นน่าสงสาร แล้วก็พิจารณาให้เขานั้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วก็จะเกิดผลแก่ตนเอง พยายามที่จะ แผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆนะทุกเช้าค่ำหรือทุกเวลาก็ว่าได้นะถ้าเรามีความขยัน นะแผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆให้เขาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แผ่เมตตาแล้วก็ฝึกใจของเราให้มันมีความ อภัยทาน ให้จิตใจของเรานั้นโน้มไปในความดีแล้วก็จะมีความสุขเมื่อใจของเรานั้นมีการฝึกอย่างนี้บ่อยๆพัฒนาอย่างนี้บ่อยๆ นะเราก็จะมองศัตรูให้เป็นมิตรแล้วก็คิดดี เมื่อคิดดีแล้วก็ทำดี นะบางทีก็มี สิ่งของอันใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาเราก็สามารถนำไปฝากได้ หรือจะกระทำ ด้วยความดีงามนะเช่น นะบางครั้งมีเทศกาลอะไรสำคัญ มีการขอขมาเช่นสงกรานต์รดน้ำดำหัวหรือว่าปีใหม่ นะก็เข้าไปพบไปพูดไปคุย สนทนาแล้วก็ยกโทษอโหสิกรรมอภัยให้กันสิ่งใดที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ดีงามนะเราก็ว่ากันไป นะบางทีก็มัวแต่ไป คิดว่าเสียศักดิ์ศรี นะ ไม่อยากเข้าไปพูดไม่อยากเข้าไปคุยนะแต่ว่าใจลึกๆก็อยากจะ ผูกมิตรนะเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันฉะนั้น ศักดิ์ศรีนี่มัน มัวแต่คิดเรื่องศักดิ์ศรีนี่มันก็ไม่ได้นะ อยู่ที่ความตั้งใจของเรานะคิดอย่างที่อาตมาภาพ ได้กล่าวนะก็คือคิดดีนะแล้วก็ ลดทิฏฐิตนเองเข้าไปหาเขา เมื่อจิตใจของเราดีงามแล้วนะเดี๋ยวทุกอย่างทุกสิ่งก็จะดีนั่นก็ เป็นการกระทำศัตรูให้เป็นมิตรแล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขอย่างยั่งยืนเพราะมันเป็นการชนะ ใจตัวเองอย่าง ถาวรนะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร